ค่ะสมาชิกทีเด็ดเลขวิ่งหนุ่มสารคามทุกท่านนะคะเนาะก็วันนี้ก็คือนำเลขธูปมาให้ดูนะคะซึ่งอาจารย์หนุ่มสารคามก็ได้จุดธูปนะคะควันก็ยังขโมงโฉงเฉงอยู่เลยนะคะตอนนี้เลขธูปที่ออกมานะคะเลขธูปที่ออกมาในค่ำคืนนี้นะคะก็คือสามแปดเราลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าตัวอารีก็คือวันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนาะก็ถือเอาโอกาสนี้มาไลฟ์สดให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะเนาะเพราะว่า เลขธูป
บ่เจ็ดกับเก้าเด้อข้อยว่า
เลขธูปตัวที่สามจะออกมาเป็นตัวไหนเช่นไรทุกท่านอย่าพลาดชมนะคะ เนาะ อ่ะท่านใดที่เข้ามาทีหลังก็อย่าลืมกดดูย้อนหลังนะคะเพราะตอนนี้ตัวอารีก็คือว่างว่างช่วงนี้ก็คืออาจารย์หนุ่มจุดธูปเสร็จสวดมนต์เสร็จ
สิทายแล้วว่า บ่เจ็ดกับเก้าข้อยว่า
ก็คือได้
สามตัวนี่
โอกาสที่ดีนะคะโอกาสที่ดีในเวลานี้ นะคะได้มาไลฟ์ให้ทุกท่านได้ดูซึ่งพรุ่งนี้ก็คือรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกห้าหวยออกวันที่ศุกร์นะคะหวยออกวันศุกร์ หวยออกวันศุกร์เลขกำลังวันก็คือเลขหกนะคะ หวยออกวันศุกร์เลขกำลังวันก็คือเลขหกซึ่งหกและเก้าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะทุกท่านก็อ่ะตอนนี้เรามาชม เลขตัวที่สามกันไปพร้อมๆกันนะคะ เนาะ ว่าจะเป็นเช่นไร อ่ะมาลุ้นนะคะเห็นแล้วก็คืออย่าลืมแคปนะคะเห็นแล้วอย่าลืมแคปเนาะ ค่ะตัวนี้ก็คือจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลย ไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับนะคะ ในงวดนี้พรุ่งนี้รัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกห้านะคะจะเป็นเช่นไร นะคะก็ขอให้ไอ้ไข่ให้โชคกับสมาชิกทุกท่าน ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เนาะจะได้มีกินมีใช้ปลดหนี้ปลดสินไปพร้อมๆกัน ในวันพรุ่งนี้นะคะ ตัวที่สามออกมาแล้วนะคะ ตัวที่สามออกมาแล้ว นะคะ
บ่แม่นติ
ตัวอาลีไม่ได้มองเห็นนะคะว่าคอมเมนต์หรืออะไรยังไงไม่ไม่ได้ดูอ่ะอาจารย์หนุ่มช่วยเปิดโทรศัพท์ดูซิว่าเป็นเช่นไรเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้เห็นใครเลยสักคน นะคะ อ่ะเปิดแล้วก็
ไปช่วงหา
เอาเสียงลง เอาเสียงลงค่ะเอาเสียงลงค่ะ เอาเสียงลง
ของกูเอาเสียงลงบ่ได้โทรศัพท์กูห่าง
เอาเสียงลงค่ะนะคะถ้าเช็คแล้วถ้าเห็นสมาชิกเข้ามาดูแล้วก็คือเอาเสียงลงเนาะ อ่ะโอเคนะคะตัวที่สามตัวที่สามจะเป็นเช่นไรนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้คุณไปจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะคะนะสำหรับเลขอาจารย์หนุ่มสารคามเราให้สมาชิกที่ซื้อซอง ที่ซื้อซองแล้วก็ที่ร่วมอนุโมทนาบุญ นะคะในช่วงก่อนหน้านู้นตั้งแต่วันที่สิบแปดนะเนาะหวยออกวันที่สิบหกตัวอารีก็คือบอกว่าเออขอร่วมทำบุญคนไหน อ่าโอนมาร่วมจะไป ทำบุญคือตัวอารีจะเอาเงินไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะนะนะคะก็เลย ก็เลยมีสมาชิกหลายท่านแหละที่โอนเข้ามาร่วมเนาะอารีก็ได้ไปทำภารกิจตรงจุดนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะตัวที่สามจะออกมาแล้วนะคะผ่อนเสียงลงนะคะถ้าดูแล้วก็คือผ่อนเสียงลงนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติสมาชิกเราอย่าเพิ่มเสียงหรือเพิ่มวอลลุ่มนะคะ เราต้องให้เกียรติสมาชิกอ่ะตัวที่สามออกมาแล้วนะคะนะแต่ว่ายังไม่หมดจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวตัวอารีก็คือจะจะบอกนะคะซึ่งอยู่ตรงหน้านี้บางทีบางครั้ง ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านรับชมรับฟังก็คือจะไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเลขอะไรมันเป็นตัวเลขอะไรซึ่งพรุ่งนี้นะคะเป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์เลขกำลังวันตัวอารีบอกแล้วว่าหกและเก้าเป็นตัวเลขเดียวกันหกและเก้าเป็นตัวเลขเดียวกันถ้าเห็นแล้วรีบไปจับจองลอตเตอรี่ได้เลยไม่พูดมากนะคะไม่พูดมากเจ็บคอนะคะเพราะว่าตัวเลขนี้จะตรงกับเลขอาจารย์หนุ่มสารคามหรือไม่ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังแล้วได้เห็นแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วแล้วเมื่อวานก็แจกไปแล้วยกเว้นกลุ่มอารีฟรีแนวทางยกเว้นกลุ่มปลดหนี้ยกเว้น ทุกช่องทางอากาศ YouTube เว็บไซต์ Google ยังไม่ได้ลงให้แต่ในกลุ่มในส่วนตัวลงให้หมดแล้วนะคะตัวที่สามถ้าสมาชิกทุกท่านเห็นแล้วอย่าลืมแคปอย่าลืมแคปแล้วรีบจัดหาเลยนะคะตัวเลขออนไลน์นะคะตัวเลขออนไลน์มี เนาะ นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะตัวอารีก็คือฝากไว้ด้วยสำหรับบ้านรวยทรัพย์นะคะบ้านรวยทรัพย์เนาะ อ่ะโอเค เห็นเป็นเช่นไรนะคะเห็นเป็นเช่นไรแคปเลยนะคะแคปได้เลยอ่ะโอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการว่าคลิปยาว นะคะสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังโอ้โหธูปก็ไหม้หมดแล้วสวยงาม นะสวยงามมากอ่ะโอเคเฉลยเนาะเฉลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกท่านก็คือจะได้ไปนอนอ่ะโอเคนะคะในค่ำคืนนี้เลขธูปอาจารย์หนุ่มที่จุดออกมานะคะซึ่งขอกับไอ้ไข่นะคะขอขอกับไอ้ไข่เลขที่ออกมาสามตัวตรงนะคะสามแปดเก้า สามแปดเก้า นะคะอ่ะโอเคถ้าทุกท่านเห็นแล้วก็คืออย่าลืมแคปนะคะตัวแอดมินอารีก็คือจะขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ซึ่งสมาชิกท่านใดที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะคุณเห็นแล้วคุณรีบไปซื้อก่อนมันจะอั้น นะคะแต่ที่ดูดูที่รู้รู้แน่ๆคือแปดสามสามแปดเนี่ยแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยก็คือไม่น่าจะเหลือแล้วนะคะเนาะโอเคก็ขอให้โชคดีจงเป็นแก่ของทุกท่านขอให้มีกินมีใช้ปลดหนี้ปลดสินไปพร้อมๆกันในงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกห้านะคะสวัสดีค่ะ